สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องหยกปภาดา ลำเพลิน Official นะคะ ตอนนี้มาฮอดงานแล้วเด้อค่ะ ที่จริงฮอดแต่โดนแล้ว แต่ว่ามื้อนี้งานยกนะคะ ยกของ รถจอดอยู่ไกลแรง เพราะว่าอยู่นี่บ่มีหม้องจอดรถเลยนะคะ รถเต็มเลยนะคะ มันเป็นงานประจำปีนะคะ นี่ไง มีการแข่งขันเรือยาวด้วย ณ ริมแม่น้ำฝั่งโขงนะคะ นครพนม สามฮอดหกตุลาคมนะคะ มื้อนี้น่าจะเป็นคณะสุดท้ายนะคะ ที่มาทำการแสดงอยู่นี่นะคะ คณะหมอลำนะคะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้อพี่น้องค่ะ มาให้กำลังใจกันได้เด้อค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ศาลากลางนะคะ ศาลากลาง สภาพพื้นดิน เวทีก็ เดี๋ยว เวทีก็ได้หลายเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ แล้วไฟก็เสียบแล้วแล้ว อีหล่าอยากไปเบิ่งเขาเจ้าไหลเรือไฟว่าซั่น อยากไปเบิ่งแต่ปีที่แล้วนะคะ แต่ว่าบ่มีโอกาสได้ไป เพราะว่ามันติดงานทุกวันนะคะ มันติดงานคุมื้อ ก็เลยบ่ได้ไป สวัสดีค่ะ นะคะ เดี๋ยวสิเข้าไปถ่ายสภาพข้างในให้เบิ่งนะคะ ว่าล็อกอีหล่าอยู่เป็นจั่งใดนะคะ มาหั้นอีหล่าก็ย่างไปริมฝั่งโขง ริมฝั่งโขงแล้วนะคะ เรือไฟบักงามหนึ่ง <coughs> แต่ว่าเขาเจ้าบ่ทันได้จูดตอนนี้เดะ เขาเจ้าสิจูดยามกลางคืน น่าสิจูดตอนพวกอีหล่าพากันทำการแสดงล่ะ อยากไปเบิ่งอะ แม่ ค่ะ เดี๋ยวให้รถเพิ่นถอยออกไปก่อนนะคะ จั่งสิเข้าไปหลังร้าน โอเค ไปได้แล้ว สวัสดีค่ะ สัมภาษณ์ได้ไหมคะ <laughs> อ้ายไปเบิ่งริมฝั่งโขงแล้วบ่
ไปมาแล้ว
ไปมาแล้ว
ย่างย่างมาแล้ว
แต่ว่าเขาเจ้าสิจุดไฟตอนพวกเขาแสดงนี่อ้ายเสียดายแท้
ย่างเมียที่จะไปเบิ่งอยู่
อยากไปเบิ่งเนาะ
ใจ
อ้ายจะบ่ว่าอีหล่าทางแต่ปีที่แล้วเดะ
บอก
ปีที่แล้วมีงานก็เลยบ่ได้มาค่ะ แล้วบ่คิดด้วยซ้ำว่าปีนี้สิมี
ใช่ไง
ดีใจอ่ะแต่ไม่ได้ไปดู
ใช่ แต่ว่าเสียดายเหรอ
เสียดายเสียดายเสียดาย
เสียดายเสียดาย
แต่เดี๋ยวเบิ่งตอนเขาเจ้าพาได้จุด เดี๋ยวหนูสิแวบออกไปค่ะ ตอนเต้นบ่เห็นหนูกะนะคะ แวบไปเบิ่งเขาเจ้าจุด <laughs> คือหักกันอีกล่ะ นี่นะคะ สภาพหลังเวทีตอนนี้หมอลำกับพากันแต่งหน้าแล้ว นะคะ สภาพหลังเวทีแซ่บบ่จ้า
มาเด้อกินข้าว
สวัสดีค่ะ โอ้ยกิน แต่จะคลิปละเอื่อยมือนี่
ท่านได้ได้อยู่เป็นชั่วโมงแล้วนี่ได้คลิปเดียว
สัญญาณบ่ดีเห็นบ่คนมันหลาย เบิ่ง
อ่ะเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ยหมุนติ้วๆอยู่นี่
โอ้ยตาย เอื้อยเน็ตหยัง แดงหรือเขียว
เดี๋ยว
เออโอเค อ่า เขียวบ่รอดแล้วแดงสิรอดบ่นี่นะคะ ที่จริงเขาแสดงเวทีนี้เด้นี่
น้องเพิ่มขึ้นนี่คือสิม่วนมา
<laughs> เบิ้งหม่องเรียนหลังเวทีให้สภาพ ใครอยู่รถหลังหนูอยู่ไกลอยู่ตรงนี้ คันนี้ ลากมานี่ ฮะ ค่าควงหึแมน
อ่าอย่าแดงเขาจะหาเรา
จืนแห้งนะคะแฉะแห้ง น้องมีกลิ่นด้วย กินขี้ดินได้บอยแต่งหน้าหรือบ่แม่ เปิดเต็นท์ได้ไหมอ่ะ ถ่ายคลิปเปิดเต็นท์ได้ไหม
ถ่ายคลิปกดเล่นได้
นี่แม่บอยนะคะ นักร้องประจำอะไรนะเขาบอได้ห้องโดนละเด
สวัสดี ประจำเยี่ยมของห้องเอาคือพวกอย่างละ
พวกอย่างจำบ่ได้มันหลายซื้อโพด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่บอย
นี่คือห้องชุดของเรานะคะ
อุ้ยผ้าใบแม่โอ้แม่กลางเงาเลยแม่นบอ
เออ อันนี้ยังนี่ถ่ายคลิปหรือไลฟ์สด
ถ่ายคลิป ถ่ายคลิปค่ะ จักสิลงไหนบ่ดอกสัญญาณบ่ดีคนหลาย
ก็ต้องไปลงอยู่บ้านพัก
เดี๋ยวถ่ายอยู่นี่แต่ว่าไปลงอยู่บ้านพัก
โอ้ย
แต่งหน้ายังเต็งถ่ายยังดอกแม่ไปถ่ายบรรยากาศก่อนดอก พี่ปอมได้อะไรมากินอ่ะ
หมู
สวัสดีค่ะป้าเตหมู อุ้ยมีแจวนะแม่นบอก
ขีดละห้าสิบหมูหมูหมูสี่สิบเจียวสิบบาท
อุ้ยจะเสียบแท้ห้องน้ำอยู่ใกล้ๆเนาะ
อันนี้มันเป็นสังกะสี
มันเข้าได้ไหม มันดีไหม คิดยากแท้
ชอบยากอยู่เพราะว่าอัน
<coughs>
ถ้ามันไม่มีจริงๆก็คือดีอยู่
มันรอดเหรอ
อืม
มันเล็ดรอดปะ
ใช่
โอเค วันนี้เต็นท์คนอยู่ใกล้อยู่
แต่แต่ถ้าเดินไปทางนู้นมันจะมีห้องน้ำ
ตรงรถบัสเรามีห้องน้ำไหมอ่ะ
มี
โอเคงั้นก็อาบตรงรถบัสเพราะว่าของอาบน้ำอะไรหนูก็อยู่นั่นหมดเลย
ใช่ มีสองฝั่งชายหญิง
โอเค
ฝั่งละสามห้อง
เข้าฝั่งผู้ชาย เชื่อไหมว่าตอนนี้หนูจำทางกลับไปรถบัสไม่ได้
เออว่ะ
ตอนมาเดินตามพี่ก๊อฟมา
ตอนนั้นเขาออกมาทางไหน
ขากลับไม่รู้จะกลับยังไง
อ๋อเขาออกนี่เร็วไปนี่ไปนู่น
แล้วไปไหนต่อก็ไม่รู้
ยิงยาว ยิงยาวสนามกีฬา
สนาม
หรือแฉะบ่นั่นฝั่งนั้นหรือว่าเขาเจอปูน
แฉะเหมือนกัน
หรือว่าเขาเจอปูน
แต่ว่าล็อกหนูอ่ะพอดีอยู่ปูน ล็อกพี่แต้มมันอยู่ขี้ดิน นะคะนั่งข้างรถฟันไฟเลย ที่ว่าขั้นกลางผาสะเล่นเพราะว่าผาสะเล่นมันเปียกนะคะ เปียกแต่มือนั้นแล้ว ว่าในเศร้าแหงอยู่ <coughs>
ตอนนี้คือจังหวัด หัวกล้วย
จืน อ้าวอะ
ตอนนี้คือจังหวัด นั่งอยู่ในบวกกล้วยนี่
<laughs> คิดตก
แม่
ใครอยู่ลอกหนู ปูนน้อยนึง เอ้ย อันขี้ตมขี้ดินน้อยนึง
เออ อายุ โชคดี
ยังสระไว้อยู่นี่ ค่ะ ยังสระไว้อยู่นะคะ พี่น้องคะ หกนี่เด้อค่ะหกอีลีล่ะ แต่ว่าลอกพี่แต้มนี่เป็นขี้ตมหมดเลยนะคะ เดี๋ยวถาผาจะเล่นแข็งสักวันจะสิ ปูนะคะ เพราะว่าตรงปูเสื้อฝนมันตก ตรงนั้นก็จะเป็นเต็นท์หมอลำ แต่เวทีก็จะเป็นแดนเซอร์นะคะ อยากไปดูริมฝั่งโขงอ่ะ พี่กอบแต่งหน้ายัง พี่กอบแต่มันแต่งหน้าปะ ยังไม่แต่งหน้าเหรอ ยังไม่แต่งหน้าเหรอ มือนี่สีใส่สุดอีกอยู่บ่ วันนี้คุณพี่จะเอ่อแห่บั้งไฟไหมคะ
อุ้ยตีสองหนึ่ง
ใส่อยู่บ่นะมา
เขาจะเป็นตัดชุดไว้หรอ
ล่าสุดขึ้นแห่บั้งไฟสิ โอเค
เพราะว่าชุดนี้มันบ่โอเคสำหรับเฮาดอก
ใส่ยำได้ บ่ได้แห่ยำ
เกียร์
โอเคครับ บ่ได้เยาะเย้ยมาถามไง เป็นห่วง <laughs> โอเคค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์และก็ฝากกดติดตามช่องหยกปภาดาให้นำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ช่วงนี้บ่ค่อยได้ถ่ายเลย เมื่อวานก็ไปหาหมอไปฉีดยาเข็มหนึ่งนะคะบ่สำบายไข้โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ